โรงเรียนในจังหวัดระยองประกาศปิดโรงเรียนหนึ่งวันครับหลังนักเรียนท้องเสียและอาเจียนยกห้องเรียนหลายร้อยคนด้วยกันโดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอและโรงพยาบาลแกลงเก็บตัวอย่างน้ำดื่มอาหารและอุจจาระนักเรียนนะครับไปตรวจสอบ ที่โรงเรียนวัดโพรงช้างเผือกอำเภอแกลงจังหวัดระยองเกิดเหตุนักเรียนท้องเสียแล้วก็อาเจียนกันยกห้องเรียนครับหลายร้อยคน หลังจากที่ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมกีฬาสีพบว่าวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับนักเรียนท้องเสียอาเจียนเนี่ยแปดสิบสี่ราย มาถึงวันที่หกพฤศจิกายนก็พบอีกถึงสามร้อยสามสิบคน พอมาวันที่เจ็ดพฤศจิกายนครับก็พบอีกสองร้อยยี่สิบหกคน วันที่แปดนะครับมีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วก็มีครูป่วยด้วยอีกสิบคนทางโรงเรียนครับก็ได้แจ้งปิดการเรียนการสอนหนึ่งวันแล้วก็มีเจ้าที่สาธารณสุขอำเภอและโรงพยาบาลแกลงครับลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างน้ำเก็บตัวอย่างอาหารอุปกรณ์การประกอบอาหารสิ่งของที่นักเรียนสัมผัสครับรวมถึงอุจจาระนักเรียนนำไปตรวจสอบหาเชื้อที่สาธารณสุขที่หกจังหวัดชลบุรีเพื่อหาสาเหตุการเกิดท้องเสียและอาเจียน หลายร้อยรายนะครับซึ่งจะทราบผลภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง อย่างไรก็ตามครับทางโรงเรียนจะเปิดการเรียนการสอนในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ซึ่งถ้าหากยังพบว่ามีนักเรียน อาการท้องเสียอยู่เนี่ยก็จะให้หยุดพักที่บ้านจนกว่าจะหายดีครับทางด้านของนางสาวพัฒนรีช่างเหล็กผู้อำนวยการโรงเรียนก็ออกมาบอกเบื้องต้นนะครับว่ามีการปิดการเรียนการสอนหนึ่งวันโดยแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปฉีดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดห้องเรียนทุกระดับชั้นและทำความสะอาดทั้งในและนอกโรงเรียนที่มีความเสี่ยงส่วนยอดเด็กที่ป่วยตอนนี้แยกเป็นสามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวตัวร้อนสามร้อยยี่สิบห้าราย คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียสามร้อยแปดรายอาการหนักร่างกายอ่อนแอและนอนที่โรงพยาบาลเนี่ยสามสิบรายนะครับทั้งหมดก็หกร้อยสามสิบหกรายด้วยกัน